ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Mini World Block Art นั่นเองนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองรีบเล่นด้วย คือวันนี้ผมก็จะมาเล่น map parkour ซึ่งมันการแข่งกันนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้แข่งเนาะผมเล่นคนเดียวอะไรนี่ แล้ว กดเดี๋ยว เอามา อืมรีบกระโดดเลยแล้วกัน เฮ้อ เอ๊ะ อันนี้ก็เราจะมีห้าหัวใจนะ เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น ออกเข้ามาแบบ รู้สึกเกมจะบั๊กนะอ่ะ เล่นเดียว อิชินดูรีนะโอเคเปิดมาแล้วก็จะอยู่ตรงมันเขียนว่าหนึ่งหัวใจนะแต่สุดท้ายมีห้านะ โอเคเรามาเริ่มกันเลย เฮ้ยโอ้ย ชิว อ่าชิด คืออ๋อเราน่าจะเห็นเป็นห้า นะแต่ความจริงน่าจะมีหนึ่งว่าโดนนัดเดียวตายหรือเปล่า ไม่รู้นะ โอ้อะไรเนี่ย เอาไว้ทางกลางเฮ้ย เอ้ย เอ้า อย่าง อืมเอาของ ของดีๆหน่อยเออให้มันได้อย่างนี้สิ อืม ของที่จำเป็นออกมา อันนี้ก็จะเป็นของที่เขาให้ซื้อนะ แต่ผม ไม่ เฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบ เอ้า อีหยังก็ไม่รู้ เฮ้ยเออสวยเซฟ เฮ้ยโอเคนะผมจะไปแบบไวๆหน่อย อ่า เออเฮ้ย อ้าชิต อะไรกันครับ เนี่ยโอเคมาอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเออสวย เฮ้ยเออสวย เฮ้ยสวยโอ้ชิตชิตเกือบไป แล้ว เฮ้ย เฮ้ยโอ้ด่านประตูมหาลัย เอา โอเค เออ สวย เออ เอ้า อะไรกันครับเนี่ย เออ เอาใหม่ เอ้า กดชิปแล้วนะ อ่ะ เอ้า แบบนี้ตายบ่อยเกิน มัน กระโดดสูงเกินนะ เอ้า กระโดดไม่ติดอีก โอ้ชิตอืมไม่มีจุดเซฟให้ เอ้า เออ เออ อืม อืม เฮ้ย กดชิป อืม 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 เออ ไปถึงแล้ว เดี๋ยว ทำไมเหมือนเห็นสิ่งที่มีชื่อว่ามังกร ด้วย เฮ้ย เฮ้ย เอ้า อืม ไอ เวง เฮ้ย เออ สวย เออ เออ เอี้ย โอ้ย เฮ้ย no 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 เปลี่ยนแมป เออมันยังยากเหลือเกิน ตากลัว เดี๋ยวนะ เอาง่ายๆอ่ะ เอาไม่ยากก็พอ แบบนี้น่าจะไหวอยู่ โอเค โรงงานเข้ามา เดี๋ยว โอเค อ๋อ เยี่ยมไปเลย ผมไม่ต้องการของที่ เอ้า เออ เอา Let's go Let's go โอ้ เห็นด่านนานๆแล้ว เราควรลดรถไปด้วยไหมอ่ะ ไอ้ รถเขาไม่ให้รถ เรา โอ้ยชิต อืม สวย ให้มันได้อย่างนี้สิ เออ เออ แล้วก็ชิวๆนะ อ้าว เฮ้ย ไม่ชิวละ โอเค เฮ้ย เอ้ย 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 เอาอะเอาอะเอาเรื่องโอ้ยเดี๋ยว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 นะ save save ด่านที่สอง ปะ เฮ้ย ไม่เข้าใจว่าเจ้าของห้อง อ้า shit Let's go Let's go Let's เขาให้ไปอ่ะดีที่สุด อ่ะ go ชิป อืม อืมผมกินไก่ไว้ด้วยดีกว่าเพื่อความปลอดภัย กับตัว เอง ไอ้ตองนี่ นี่ เออ สวย ด่านต่อไป ด่านสามเดือน อ๋อ ผมตายไปกี่รอบแล้ว เรากลัวด่านนี้ว่าดีกี่ด่านก็ไม่รู้เด้อ เฮ้ยปากลัวแบบนี้มันมีกี่ด่านผมลืมดู เฮ้ย รีบไป ถ้า ผมไม่แน่ใจว่า map มัน save เปล่านะ ถ้า map save ก็จะดีมากผมจะได้ได้เป็น part part นะอ้าว รอดได้ยังไงนะ ด่านห้า โอ้ เออเขาวงกตเชียร์แล้ว แต่ผมไม่ได้พูดไงคือผม อ่านออกอยู่ผมก็งงเขาวงกตอะไรเข้ามารู้เลย เอ้ย โคตรโชคดีมาเจอก่อน ถ้าแบบไปเจอประตูอ้อนี่ไงแต่ถ้าเจอประตูอย่างเงี้ยแล้วคือ ไม่มีกุญแจไหมโอ้ชีสอุตส่าห์เดินทางมาตั้งนานอะ โอ้อันนั้นคือคนน่าเกลียดตายอีกแล้ว กินก่อน โอเค อ่าเดี๋ยวจะกินผิดต้องกินไก่ เฮ้ย เอ้า อะไรเนี่ย อ๋อ รู้แล้ว อืม เออ เออ รู้ แล้ว ก็ชิล อยู่ ยัง ไม่กลัว อะไร เออ ก็ ใครไม่ได้ยินผมพูดหรืออ่านก็ไม่ต้อง งงอะไรนะเพราะผมไม่อ่านหรอก ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะถ้าใครอยากรู้ว่าคืออะไรก็อ่านไปเนี่ยนะ ด่านแปดโอ้ด่านแปดเด้อชี อืม ลืมกดเอ้า อะไร อ่ะ ลองให้กินไก่ดิเฮ้ย ยังไงมันก็ไม่ถึงบ้า เอ้า ค้างอยู่ด่านแปดแล้ววันนี้ กดชิป เออ เอา อะไร เออไม่ชอบเลยเอ้า เอ้ย เอ้า ขึ้นไปดี เนี่ย อะไรอ่ะ เอ้ย อะไร เฮ้ย เอ้ shit what the fuck man shit and เออสวยสวยสวยใจเย็นใจ เย็นถ้ากระโดดมานี่มา ปัดเลย มันไปยังไงวะ กด save ถึงวะ save ถึงเปล่า มันจะไปได้ยังไงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ขอลองดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้อง ลองสูตรนี้ สูตรนี้เอออยู่ตรงขั้นบันไดวะ ถึงนะ อืม อืม อ้าว อะไรฟ้า เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเอ้า เฮ้ย <sighs> วันนี้จะได้เล่นไหม ไม่เอาปากกวแล้ว <laughs> พรุ่งนี้ได้ปะ จะลองดูนะ เอานี้ไหม โมโม่น่ะ ลองสักตั้งดิ ไอ้โมโม่นะส่งมาเลยดิ โอ้ยก็มาดิครับโอ้ยเอาแล้ว โอ้ไม่ชอบอย่างนี้เลยเป็นบ้านเนี่ยโอ้ fuck wait man fuck this shit โอ้ ลองเปิดกล่องพอมีอะไร เกมแนวนี้มันต้องมีของ บ้างแหละ ไอ้โมโม่นะคือส่วนจะเข้ามาได้หรือเปล่า ไม่รู้ ที่รู้รู้ ตาย <laughs> กล่องจะหมดแล้ว ห้องนี้ไม่มีของแน่นอนชัดเจน อืมชิบไก่อ้าวเห็นประตูแล้ว เอาช่องมาเจ๋งเจ๋งเจ๋ง <laughs> มันเป็นภาษาอะไรนี่ อ้าว เอาออกเลย ห้องนี้มาห้องนี้ อะไรวะ มันก็ไม่มีของนี่ หรือมี นี่ห้องน้ำเหรอ ดูดิ อ้ากุญแจ เก็บไว้ก่อน น้อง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  อ้าวฟ้า ลูกนี้ผมหาเพื่อนมาเล่นหน่อยดีกว่านะ ถ้ามันจะหล่อขนาดเนี้ย เออโมโมเอ๋ยมานี่มา เราเล่นนะโมโมไม่ต้องมานะลูกเอ๋ย ขอเรียกอย่างนี้แล้วกันนะไอ้ไก่น้อยเฮ้ยเดี๋ยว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  เกือบพลาด ของนี้ไม่มี น่าจะหมดแล้วแหละไม่น่าจะมีเพิ่ม ไม่แค่ออกไปด้านนอกเลย มามามาเร็วเร็วโอ้ จะเจอเหรอ ห้องนี้ค่อยมาหาเสียเวลา เดี๋ยวนะ นะมี ขึ้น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  โอ้ชิตไม่มีใครขึ้นมาเนาะ โอ้ กล่องเยอะๆอย่างนี้ไม่ชอบเลย โอ้โห จะเจอของมะ มาดูกัน อืม ไอโมโม่มาสิ หรือเราเป็นโมโม่ไม่ใช่นะ ถ้าเราเป็นโมโม่นี่ตกใจเลยนะ <laughs> เล่นมา สามที่ไอ้นั่นเพื่อ โอ้ยห้องน้ำ ห้องน้ำชั้นบนไม่ถูกเปิดเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวอันด้านในเดี๋ยวค่อยไป มันไม่ได้อยู่ด้านในแล้ว หรืออยู่ ก็หมดแล้วนะอ้าว หรืออยู่อันนี้ ไม่มีห้องน้ำของอันนี้ไม่มี กลัวจริงนะอย่านะ ถ้ามานี่โอ้ ถ้ามานี่ ฟ้า มึงเอ้ย โอ้ ไม่กล้าลงเลย กรี๊ดเลยนะ คือตะโกนลั่นบ้านอ่ะเอาดิ ถ้าโผล่มา โอ้ยไม่กล้าไปเลยเอ้า ทางตัน <sighs> จะเดินมาทำเพื่ออะไรเดีย ต้องลงใช่ไหม ไอโมโม่ ทำไงไอโมโม่ ไอโมโม่นายฮิส นี่นะ เข้ามาดิ เข้ามาดิครับ เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิไอโมโม่นายฮิสไอโมโม่นายฮิส อืม เออก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิครับอืม แน่จริงก็ขึ้นมาชั้นบนให้ได้ดิ แน่จริงอ่ะแน่จริงก็มาดิ แน่จริงก็มาดิ มันไปแล้วมันไปนะ น่าจริงก็มาดิ เอ้า ชิบแล้วมันอยู่หน้าห้องกูเลย ชิบแล้วไอ้โมนาย มึงมาสิ ไปชั้นบน จังหวะนี้ลอยอะไรล่ะครับ เปิดโอ้ชิด รออะไรแอบก่อนดิ ชิดแล้ว ช่วยด้วย นายไส้ยังไม่ลงมาปะ ยัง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  แอบก่อน ไม่กล้าออกอะ ไม่กล้าเล่นแล้ว เดี๋ยวล่ะ ผมยังไม่ได้เล่นเลยนี่มาเล่นกันเถอะ จริงๆผมเคย เล่นภาคหนึ่งมาแล้วนะแต่ผมไม่ได้ถ่ายนะ ถ้าทุกคนอยากให้ผมถ่ายก็บอกกันมาได้ เอ๊ะ พื้นที่มันคุ้นๆนะ เหมือนภาคหนึ่งเดะเลยนะ มันคล้ายๆดิเออคล้ายๆไม่เหมือนเดะ เดี๋ยวลาวามันจะค่อยๆขึ้น โอ้เช็ด ฟัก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  ระหว่างทางก็จะมีของให้เก็บ นี่นะ เออโต๊ะครับเอามาทำไมไม่รู้เอามาก่อน เออขึ้นไม่ได้ เออหนูขึ้นไม่ได้ เดี๋ยว ตรงนี้มัน ขึ้นยากจริงเอ้ยมีระเบิดด้วย โอ้ชิต ลาวาเริ่มขึ้นแล้ว ยังขึ้นได้ไม่ถึงไหนเลย ทางนี้เหรอ ลองไปดูเร็วๆๆมันขึ้นได้ได้ เฮ้ยหรือว่า เฮ้ยเออสวย ขึ้นเออสวย ขึ้นเอ้า เดี๋ยว เออ หยิบสิ ดังยิงงอเอ้ยไม่ใช่มันฝรั่งเฉย โอ้ชิดกินกิน เออสวยดิเร็วดิเร็วดิเร็วดิ เร็วดิ โอ้ เร็วดิ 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 เร็ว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 เออเออสวย เออสวย เออสวย เร็ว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 เฮ้ยเราอย่าลน ถ้าเรายิ่งลนเราก็จะมีสิทธิ์แพ้ เฮ้ยไปทางนู้น เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไป เออ ไม่ใช่ทางนี้ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นเร็วเร็ว อ้าว อ้าวเชิด อ้าว จังหวะผิดแล้ว โอ้เชิด ทางไหน เฮ้ยเออเออ เดี๋ยวมาตรงนี้ เฮ้ยเอ้า เออสวย เออเดี๋ยวนะ เล็งแม่นๆเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ เออถูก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  เออ มาตรงนี้เออ ตรงนี้เออ ก็ตรงนั้นเออตรงนี้ เออสิเร็วเร็วเร็ว ยังไงต่อ ไม่ต้องสนแล้วครับต่อขึ้นอย่างเดียวครับจังหวะนี้ อืม เออสวย เออขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ชิดมีเกาะลอยฟ้าด้วย ไม่สนแล้วเดี๋ยวได้ของของ โอ้ ใส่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 สงสัยสงสัยทำให้วิ่งเร็วขึ้น ชิดไปไหนอ่ะ เอ้า อ๋อทางนู้นทางนู้นเร็ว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 ไม่ต้องเก็บกล่องแล้วไม่ต้องเก็บกล่องแล้วไม่ต้องเก็บกล่องแล้ว โอ้ชิดชิดเดี๋ยว ยังไงอ๋อนี่ โอ้โอ้ชิด อืมอืม go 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 ยัง เร็ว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  come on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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล่อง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 โอเคสวย ตรงตรงนี้มีเกาะตรงนี้มีเกาะเออคือยังไง บล็อกพอไหมอ่ะ อืมอืม อืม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  ต่อให้หมดแล้ว ในนี้มีอะไรขายบ้าง เออสวยอย่างน้อยขอซื้อ ขอซื้อเดี๋ยวโปรดเอลมี เอลมีมันมาแล้ว อ้าว โอ้โอ้โอ้ shit โอเค อันว่าคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะคือว่าคลิปนี้มาป่วนชัดๆเลย โอเคนะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย